โยม ทั้งหลายมีใจ ศรัทธาพลังพร้อมกันมา สโมสรมาร่วมฟังเทศเรื่องเวสสันดรขอกล่าวเป็นกลอนโค ศัพท์ ประมา ทั้งสิบสามกันหนึ่งพัน คาถาเรื่องราวมีมาก็กันแต่ดึกดำบรร
เรื่องราวมีมาก็ตั้งแต่ดึกดำบานในพระศาสนาของพระวิปุลปัสสี พระพุทธสันดียอดเจ้า ว่ามารได้ต้อง ถวายเอ่ย เอ่ย เอ่ยเน็ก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  นี่ ได้ต้อง ถวายจนลาแก่นจานนั้นแล้วอา ที่ฐานเป็นพระชน ละนี
พระผู้แสดงโยมคอยสดับฉันเป็นผู้ แสดงโยมคอยสดับเงียโสดฟังสับ มาเกษมสารนะตั้งแต่ทศพรมาหิมะมาผ่านส่วนทานนักการนะเป็นนะลำดับมา
วันนา ประเวทละเป็นการนะที่สี่สวรรค์ชัวชกกันนี้ เป็นการนะที่ห้านะถึงกันละที่หกนะชูชกเดินไป นี่เขาเรียกกันว่ากันโจร ละพ
การเจตบท
ล
นาสุดแข่งก้าวเหนียวธโนนาวมาเฮาวะกันโคมมาแต่เป็นพานปลาเอ้ยปัญญาโง่งมถูกชูชกหลอกต้มว่าเป็นทูตไทย
จุดดังเลสี แกไม่มี นิทานแกจำแม่พรรษา อยู่ใน ป่าใหญ่โอ้โอ้ทำชูชกละโกหก เนื้อใจนะ มันหลอกเอาได้แม้แต่องค์สิทธา
ขาดชันโต ขัดชันโตโตตติโตตายเต้า ดันดมดาว สันโดดเดินนายกยามใหญ่ สะพายเพลินนาเท่าดุมเดินตามแนววนา
เท้ายอมกรอบนะว่าเตียงกรอบเรียบโอ้นะว่าเย็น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 ละเย็นและละเยียบนะทุกยอมยากนะเขาว่าดงตักนะว่าเสียงปักษา คนลุกสาวาทัว อินทรี
ยกมือป้องมองเขมรนะแทบจะเพนนะเพราะกลัวผี มองเขมรนะไม่เห็นมี โชชกชีงาก็รีบด่วนเดิน
พอถึงละที่เปลี่ยว ก็วิ่งปราดนะให้นึก อนาถ ในแนวเดินโอนว่าเท้าบกโลกละหก ละเหินละว่าขึ้นนะโตเนินว่าบกบึงบา
ถึงที่เปลี่ยว เออ พอถึงที่เปลี่ยวเท่าก็วิ่งโปรดปราด ให้นึก อนาถนะแน่แนวเนินเท่าบกรกงาละหก ละเหินนะขึ้นสู่เนินนะบุกบึงบาง
ข้ามละที่ไหนแล้วก็นอนที่นาโอโอเขาว่าอาทานในอีกนอนแรมทางนว่าเขาร้อนตัวเอ่ย โอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่เท่าร้อนตัวกลัว พี่สางแล้วว่าขึ้น ต้นยางตะแกก็ผูกเปลนอ
นอนที่ไหนแกก็ให้ละเฮียแม่นอนที่ไหนแกก็ให้ละเฮียแกคิดถึงเมียแม่มิ่งสมอนเท่าจากเมียมา อุราสะท้อนนะทุกเคยได้นอนนะว่ากอดเมีย
บานละ ชนี แม่สีบัวลอยนับวัน จะโหยละหอยหวนแม่ช่างกาพร้อมไม่พร้อมไม่หวนนะมันนายียวนนี่หัวใจเจ๊ง
โจทิ้งโจโจทิ้งกระทั่งทางทิ้ง ทำไมตายจะวางเอาไว้ บนหิ้งเวลาจะนอนจะได้วิ่งก็เข้าไปกราบแม่หญิง ทุกคืนวัน
เดินคิดถึงเมียจนนอนไม่หลับละลงเช้า ก็กราบ ละเข้าไพรสะอันละชมละนกละชมลำไม้ ที่นาย รันละว่าเท้ารามพันนะว่าเดินทางมา
เดินชมปักษา ที่ชาชาตินาล้วนนางนากินนานอนอนอง รินนาลาดเล่นนาละเลิงลง ล้วนอนงสังกุณี
สกุลแก้วจับโคงกลางนี่บนต้น มาปางนนนนนกนะอินทรีละว่านกละแสงแซวโอ้ย นึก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  นึกนี่นกแสงแซว ว่าจับสีสุกนะว่าแสงแซวสุกนี่เขาเสียดสีนะว่าแสงแซวโซนแล้วว่าจับ ต้นสีนี่แสงแซวนี้ ว่าเข้าลางนอน
นางนวลจับไข่เน่านก นางนวลจับไข่เน่า นนกาวาว ร้องเสียงหวานกระตู ก้องกังวานนาแววเสียงหวานนะกะว่าว
นี่ เป็นเจ้าวันจับกิ่งว่างในวันนก กระทาจับต้นนะกระทอนว่านกกระทง นัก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  นักนี่นกนะกระทงนะว่าจับต้นทอนในต้นนะกระทอน นกก็กระทา
นกกาน้ำมันดำน้ำนานนก กาน้ำมันดำน้ำนานแบบมันดำที่นั่นมันจะไปโผล่ตรงไหน พบมัดชาง ข้าปลาไป มัดชาไทยจะมีชุม
นกนะกะลิงแล้วนะไม่ใช่ว่านอนเหตุฉันไหนกินนอนนี่ กะลิงเอ๋ยละกะลิงละกะลายไม่แล กันเลยอีกนะกะลิงเอ๋ยจำต้องจากลา
ร้องชมนก กันมาเสียเพลินประเดี๋ยวเวลา จะเกินนะคุณโยมจ๋า มดแดงน้อยก็เขาก็รอเวลาส่วนพระ นานๆน่าจะย่อให้ฟัง
เอาข่าวย่อๆเรื่องราวให้ฟังละถึงการละที่เจ็ดละเข้าการละที่แปดละว่ากันละกุมารต่อชูชกสถานละเดินทางละจนถึงอาสมละชูชกละก็จ้อง ว่ามองข้าเม่น นวแลไปเห็นช่างงอนขวานึกกลัวสัตว์ลายที่นายพนาโอโอเทาชลา ปีนขึ้นไปและเท่าใจ ข้าไม่ช้าลอเลียงนะว่าขึ้น ไปที นะหน้าผาใหญ่แล้วว่าเสียงนกร้องหวังเวงพายชูชกหลับไหล วันนั้นหนึ่งคืนละในราตรีถ้าชีตอนนั้น มัดสีจอมควัน หลับ หลับ ตื่นตื่ น ควาย จะพลอย หลับ ก็ไกล นครคืน
เป็นยังไง
เดี๋ยวมาพบ กับนางเอกเพ็ญศรี กับอุสาวดี
เนี่ยเล่นไว
เล่นเป็นแม่มัดสี วันนี้แล้วเรามีมัดสีสองสองมัดสีเลย
มัดตีสองมัดตี
อ้าวเราจะได้แบ่งกันถูกกันนะ
อ้าวเหรอ
<laughs> จับคู่เลยกันเนี่ย
งั้น งั้นแบ่งให้ถูกตัวก็ พระครูไพลินก็กับเพนสีผมก็อุสาวดีกันแล้วกัน
แหมทำเป็นรู้ไปได้ผมกับเพ็ญศรีที่เกิดวันเดียวปีเดียวเดือนเดียวกันเลยนะ
อ้าว เหรอ
อายุเข้ากันเดะเลย นะ เดี๋ยวพบกับ นางเอกเพ็ญศรีมีชัย กับอุสาวดี แม่สามชื่นจะเล่นเป็นมัดสี เชิญทุกท่าน ชมการแหลง และ ได้เลย